จะไปไหนกันครับ จะไปไหนกันครับเนี่ย จะไปไหนกันครับเนี่ยฮะ
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ไปเที่ยวไหน
จะพาพี่บีไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวไหน
จะไปพระองค์โต
คนบ้านนอกไง ก็เลยอยากจะเข้ามา เข้าเมืองสักหน่อยนึง
บรรยากาศครับ บรรยากาศฮ่องกง ฮ่องกง จากสนามบินรอรถนะครับ รอรถใหม่
ใกล้ๆ ดิ ซูมให้หน่อย เราไปทำผม
เออใช่ใช่น้าร้องไห้ที่ร้าน นั่ง
อ่ะ เราน่าจะได้ขึ้นกับสองคนเนี่ย เปล่า
ไปแล้วนะมาแล้ว
มาแล้วนะพี่โม
ตรงนี้มันก็ลงมาด้วย
อะไร
โอ้ยเดี๋ยว
ยายยังเข้ากล้องไม่ได้ดีเดี๋ยว
ยายจะไปอยู่ที่ตลอด ยายจะไป
ถ่ายยายให้ด้วย
ยายจะเป็นอย่างนี้ตลอด เอ๊ะอย่าโพสต์ว่าพี่กลับแม่กลับบ้านนะ
ฮะ
อย่าโพสต์อย่าเพิ่งโพสต์บอกแม่กลับบ้านมารับแม่กลับบ้านอะไรอย่างนั้นนะอย่าโพสต์
ผมไม่โพสต์
อย่าเพิ่งโพสต์เพราะว่าให้ตื่น
ไม่มีคนไม่อยากให้นั่นจะตามพี่เลย
เอาเหรอ
ไปอยู่กับใครเขาก็มีคนรังเกียจไปอยู่แล้วผิดกับเขาเขาเป็นโรคที่ว่าโทษคนรักของนะ ต้นถ่ายเขาอยู่เนี่ยแล้วไหนหนักนี่จะหมอยอ้อยไอ้อ้อย
ฝนมันตกนะมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
พี่บีชักลูกน้องมาเหรอลูก
ไม่เอามึงอ่ะ
พี่บีชักลูกมั่งสิคะเอาไปฝากเพื่อน
ใช่
ใช่ชักเองเลยคนเดียว
ส่งไปหาแม่สิ
ใช่ พี่บีอย่า
วิดีโอคอลแม่เลย
ใช่วิดีโอคอลยังได้เปิดกล้องยังได้พี่บีไม่ต้องเกรงใจมาพวกเรา ทำใจสบายสบาย
อันนี้คืออะไรอ่ะชาร์จแบตอยู่เหรอพร้อมที่จะพุ่งอ่ะ
เปล่า
พุ่งแล้ว พี่บีสามารถ
แบตเสร็จแล้ว
แม่ได้นะพอเลยเปิดกล้อง
ชาร์จแบตเสร็จแล้ว
เอาไปแล้ว
ไม่ชอบเลยป้า
โอ้ยสูง
ได้นะคะ ยังไม่พอยังขึ้นยอดเขา
สุดยอดเลยอ่ะ สมใจแล้วสมใจแล้วสมใจแล้ว
แต่ที่ตัวเองอะนะ
ใจลูกๆนะพรุ่งนี้วัน
บิวบิวบิว
วันนี้วันพ่อ
โอ้โหสูงมากเลย
เราไม่เห็นไม่เห็น
กลับไปพวกขโมยหมดเลยไม่เหลือผัก
ไม่ดีไม่ติดเลยช่วงนี้ไม่ได้กินหอย
ร้อนจังก็เอาหอย
ไปค่ะ
ว่าจะลองทำใหม่แล้วเดี๋ยวจะใหม่ครับผมเดี๋ยว
โห
จะกลับไปนี่เลย
อ้วน เสียวไหม
นะ ถ่ายหน้ากับแม่หน่อย
ถ่ายแล้ว
หมดพอดีกล้องก็ยิ่งไม่มีแบตเตอรี่
ผมถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
ขึ้นแล้วนนพี่อูไปเขาอีกยอดนึง
เพราะอันนี้เขาเอา
แม่แล้วตอนลงอ่ะเราลงกระเช้าได้หรือเปล่าหรือว่าลง
กระเช้า
อ๋อ
ไปกลับ
ถ้าไปลงกระเช้าจะไปลงไหนอะ
รถเมล์มีรถเมล์เวียนหัวแต่หาวิ่ง
แบบวู้วู้
โม
วู้เหรอ
วันนี้มันไม่ค่อยมีคน
เราตีตั๋วกลับ
โอเคไหมลูก
ไม่ไปกลับแล้วตั๋วเนี่ย300เอ้ย 270
โอเคไหมลูกเนี่ย
น่ากลัวนะพูดถึงเนาะถ้าหล่นกลาง
กลับก็คือกลับทางไหนแม่
ก็นี่ไง
ก็ไม่เห็นมีกลับมาเลยอ่ะ
ก็นี่
ไม่มีเขาเอาคนไปปล่อยแล้วเขาเอากระเช้า
เขาเที่ยวก่อนไง
คนยังวันอยู่ไงคนยังไม่กลับไง
เปล่ากลับ
เขาเที่ยวก่อน
อันนี้เขาไปรับคนมากลับมา
คนเขา เอาคนไปส่งแล้วคนกลับไม่มีไงคนก็เพิ่งจะไปกันไงเราก็ยังเดินกันอยู่
อ้วน เอาแมสออกดิ ยิ้มดีดีดิ
อะไรอะ
เออ เอานะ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 
เล็กถ้าเป็นหมู ถ้าเป็นหมูนะตาน้าละตาน้า
นะ
ขายไม่ได้แล้ว
ทำหัวใจให้สมชายหน่อย
ถ้าเป็นหมูขายไม่ได้ หมูแก่
เออ อุ้ยนั่งแบบนั้นดีไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ย
โอ้โห
น่ากลัว
เปิดประทุนน่ะเปิดประทุนน่ะ
ไม่ ไม่เอาเลยเนี่ยนะถ้า
อ๋ออันนี้นะเหมาะกับอ้อยอะ
กูไม่เอาเลยตายเลยช็อก
ขาสั่น
ตะกี้มันขึ้นเขาสูงยังใจแวบเลย
โน่นโน่นอ้อยไปโน่นนะไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
โอ้ยเห็นไหม
ยอดเขาแล้ว
แต่ฝนมันตกเนาะ
เบอร์อะไรนะเบอร์เนี้ย
ซ้ำหลกเหล็ก
เพราะว่าเราจะได้เอาไปซื้อหวย
ไปขอค่ากระเช้าคืน
ซ้ำหลกเหล็กไง ซ้ำหลกเหล็กไง ใช่
เรื่องไอ้คนนั่งอยู่นะข้างบนนะใช่
ชื่อมันนะซ้ำหลกเหล็กอ่ะซ้ำหลกเหล็กอ่ะ360นะชื่อมันนะชื่อของกระเช้าเนี่ย360
อ๋อ
โอ้ยสูงดี
ซ้ำหลกเหล็ก
นี่ไงรูปอะที่ใครซื้อถ่ายแล้วไม่เอาแต่กล้องมันสวยนะพูดถึง
ไม่ อันนี้ก็โฆษณาเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นแล้ว
อ๋อเหรอ ถ้าสวยก็เอาไม่สวยเราก็ไม่เอา
ใช่
อืม
ตอนกิมเอาเวลา
แต่มันเก็บได้ไม่นานมันเลือนพี่เล็ก
มันจะทำใส่ไอ้นั้นให้
มันจะใสใช่มันจะแบบค่อยๆเลือนเลยเคยไปถ่ายที่อะไรนะ
ไม่
จังหวัดเลยอ่ะ
อืม
ไอ้ช้าง
แล้วไม่คิดว่าฮ่องกงจะวิวัฒนาการดีกว่าเลยเลย
เราก็ไม่รู้เพราะว่ามันถ่ายอย่างนี้แหละเนาะ
ถ้าจะรู้ไม่รู้ก็ต้องซื้อไปใบหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ เอาไปตั้งโชว์สมชาย
สูงนี้นะ
เอาขึ้นยอดเขาแล้วนะคร
เป็นดัอย
บ พี่อูขึ้นยอดเขาแล้วนะครับ
เสียวดีเหมือนกันนะเนี่ย
การกลัว ไปถามว่ากลัวไหมก็กลัวกลัว
น้องอ้อยบอกถึงแล้วไม่สมราคาเลยว่ะ
ที่ไหนล่ะ
สมราคาเนาะบีเนาะ บีตาเขาสวยนะ
โม โอเคไหม
ตาหวานหวาน
ไม่ทำ
พี่อูโอเคไหมครับลูก
โอเคค่ะ ตาหวานเชียว
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บเงินอีกเดี๋ยวพาเดี๋ยวไป
เกาหลีพา
เดี๋ยวไปกันอีกยายกับแม่ไอ้กับป้าไป
บี บีบีพูดภาษาเกาหลีเก่งอ่ะยายสองคน
ไป
เป็นไกด์ให้ยายสองคน
ใช่ไปถ้าไปแล้ว
โอ้ เสียงอะไรโมไม่ทำนะลูก
สะกิดยายสองคน
จบเลยนะเราอะภาษาจีนไม่ได้ใช้นะ
ก็บีเก่งเขาเอกภาษาเกาหลี
ถ้าไปเกาหลี
อ๋อ แล้วมันถึงข้างบนแล้วก็เดี๋ยวมันก็ไป
ถ้าเกาหลีต้องเก็บเงินแล้วทีเนี้ย ต้องเก็บโอ้ยถ้าไปเกาหลีที่นี่นะ
slope อันนั้นอีก
ต้องขโมยเงินผัวอีกนาน
โอ้มันก็อยากถ้ามีทางไปก็น่าไปเพราะว่า
อันนี้บ้านคนรวยใช่ไหมแม่ที่หย่อมเนี่ย
รู้ว่ามีทางขโมยก็จะขโมย
เขา early ไง
อ่ะแม่
เขา early น่าไปสักรอบแต่ครั้งนี้มันกำลัง
อันนี้บ้านคนรวยใช่ไหมที่มีหย่อมตรงเนี้ย
เราก็เสียดายอยู่ตังค์นะเพราะว่ามัน early แล้วมันไม่มีทางได้แล้วไง
อืม
โอ้ใครส่งข้อความมาให้น่ะรูบีตุ๊ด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 
ใหญ่เนาะ ไม่ใช่อะ
ของ
ตุ๊ด
โทรสิ
ยาย
เพจไม่ใช่เพจเสื้อผ้า
โทรหา โทรหาผัวสิ โทรหาผัวที่เปิดกล้องอะอยู่ในกระเช้าเนี่ย
เนี่ยร้านเสื้อผ้าของหูอื้อ
กลืนน้ำลาย
โอ้จะถึงแล้วสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวขากลับแล้วเดี๋ยวขากลับเอาไว้โทร
อ้าววันนี้เยอะ
พี่โมถ้าหูอื้อกลืนน้ำลายนะลูก
เออทุกคนกลืนน้ำลายนะ
โอ้ยชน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 
อีกลูกนึง
โอ้ยไม่อยากลืมตาครับ
ว่ามันคุ้มราคาไง
ไป
ยายบอกว่ามันเกินราคาแล้วปล่อยลงเถอะ
เออ
เดี๋ยวนี้
เออ
ฉันไม่อยากอยู่บนนี้แล้ว
โอ้ยสูงดี
ไม่ดีแล้วใจไม่ดี
หมอกหมอกหมอก
พี่บีไม่มาทางนี้แล้วลูกวิวดีถ่ายอ่ะ
แต่นั่งเครื่องมันไม่กลัวอีกอะความสูงแต่อย่างนี้มัน
พี่ บีลุกก็ได้นะคะ พี่บีลุกมาถ่ายทางนี้มั่งก็ได้นะคะ
มาอยู่ตรงพี่โม
โอ้ยไม่เอาแล้ว
คือ
ก็ได้นะ
สามารถลุกเดินได้อะไรได้พี่บี
ไม่เอาอะยืนเดินยืนใจสั่นเลยนะไม่เดิน
สบายสบาย ไม่ได้เชิญคนแก่สักเมื่อไหร่เชิญ
อ่ะแม่หนูโทรมาอย่างงี้ให้พี่บีไปนั่งนู่นไปลูกไป
หนูบีนุ่นบอกให้หนูบีลุกมาทางนี้หนูบีเข้า
มันมีหมอก
อ๋อ
ก้อนเมฆเลยลูกเออ
ลืมลืมลืม
หนูบี
โอ้
มีแต่หมอกเลย
มั่งนะ ใช่
โอ้เจอหมอกเลยครับ
ใช่หนูบีจะได้สลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
สลับเออหนูบีเผื่อหนูบีจะช้อบ
โอ ยมืดตึ๊บตื้อหมอก
ชนแน่พี่โม
โอ้โหชนแน่
นั่นน่ะนั่นข้างหน้าน่ะ
ไหน
มันเห็นอะไรแล้วเอนะเอก็เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ก็คือเราอยู่บนเมฆไงแม่
หาอะไรเหรอครับ อ๋อมีของดมเหมือนกันเลยหงทองไอ้บัตรใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ได้นะครับ ฝากยายเล็กก็ได้นะครับยายเล็กจะขโมย
ตอนแรกนึกว่ามาแค่ตรงนั้น
ยายอ้อยแทบแบบว่าไม่เห็นคุ้มเลย
เออเอาพูดยังไม่ทันถ่ายรูปยังไม่ทันสักกี่ภาพเลยบอก เอ้า ถึงแล้ว
ถึงแล้ว กู
ไม่คุ้ม
หลอกกูหรือเปล่าวะ
แต่ตรงนี้มองไม่เห็นเลย
ใช่มันสูงไงสูงสุดเรายังขึ้นอีกนะอ้อยเห็นไหมยังขึ้นอีกเห็นไหมขึ้นนะ
ลุ้นระทึกดี เราไม่กลัวเลยมันลุ้นเลย
ดูว่าเช้ามันขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ขึ้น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 ไม่ใช่ว่าตรงอย่างนี้นะขึ้นขึ้นขึ้น
เออนะอีนั่นลงเลย
อันที่ลง
เออมันไปโอ้โหนู่นเนาะ
แน่นอนเลยใช่ไหม
นู่นน่ะ
บอกอาว่าไงปะ
นู่นไง
อาไปทำขึ้นภูกระดึงสิ
จะตีห้าแล้ว
นั่นถึงแล้วลงแล้ว
อ่าโน่นโน่นโน่นด่านโน้นละ
อ้าวถึงจุดประสงค์แล้ว
เขาก็ช่างมาทำกันเนาะ
เก่งมากเนาะ ฮ่องกงชนะ หาเอาเงินมึงจนได้เนี่ย
วันนึงมันได้เท่าไหร่เนี่ยบอกก่อนเนี่ย
โอ้ยนี่ยังน้อยคนนะถ้าเทศกาลนะอ้อยพวกเราครึ่งวันยังไม่ได้ถึงเราหรอก รุ่นอากุ้งมาผ่ายันบันไดนู่น
เอายังไม่ถึงนะมันไปโน่นอีกนะ
ไปโน่นอีกยัง
ฮะ
ชาร์จแบตชาร์จแบต
อันนี้มันชาร์จแบตนะ
ชาร์จแบตเราวิ่งอีกโน่นมันเลี้ยวไปโน่นอีกนะอ้อย
อันนี้จุดพักนะเนี่ยจุดพักกึ่งกลางแล้วไปนู่นอีกนะ
อ้อยโน่นไปโน่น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 อ้อยอ้อยมันไปลงเขาโน่น
โอ้ย
โอ้ยหัวใจจะวาย
แม่อย่าไปพากนะดีนะไม่ไหวแล้ว
นาหัวใจจะวายวะ พี่บีก็บอกหัวใจจะวาย
เข้า station
บอกให้บีโทรหาเพื่อนแล้วเปิดกล้องพี่บี
พี่บีโอเคเปล่า
ไหนมันชาร์จแบตยังไงอะ
โอไหม
นี่ไงมันไปโน่นอีกนะนะอ้อย
ก็นี่ไงก็เริ่มชัก มันเริ่มมันกำลังโชกอยู่แล้วปู้
กำลังชาร์จแบตแล้วจะถึงกลวยเมื่อไหร่ยังไม่นาทีเลยอ่ะ
อ๋อดีวะเนาะ
จุดพักผ่อนไง
จุดพักใจ
จุดพักใจพักใจยายอ้อย
โอ้ทางนี้ไม่ค่อยมีหมอย้อยดู
จุดพักใจแล้วไปเลย
ได้เออได้อยู่ได้อยู่
เริ่มอย่างพี่อู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พักใจ
speed แล้ว speed แล้ว
speed
กลับไปบอกยายพรนะบอกพี่บีต้องดมยาเลยว่างี้
speed
อ้าวขึ้นแล้ว
speed speed
เอา
ว้าว
ยายอ้อยต้องส่งเสียงยายอ้อยต้องส่งเสียง
เฮ้ย เออ
พี่บีส่งเสียงได้นะ
เออ
พวกเราทั้งเหมาลำอย่างเงี้ยส่งเสียงเลย
อืม
ยายอ้อยไป
เออตรงนี้เตี้ยหน่อยดูต้นไม้ต้นอะไรได้
โน่นมันเริ่มลงแล้วจากสูงสุดกลายเป็นเริ่มลงแล้ว
เออ เริ่มลงแล้วเริ่มลง
ได้เราอะ
stage 6แล้ว
stage 6แล้วลูก
stage 6โอ้
โอ้เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วเราต้องเข้าไปในหมอกอีกรอบ
เราต้องไปในม่านเมฆหมอก
เอาลงพี่บู
อู้
โอ้
ต้องไปในหมอกอีก
โห ลวดมันแน่นอนว่ะไอสายสลิงมันเนี่ย
บอกเกาะนั่นเลยกลัวลวดขาด
เฮ้ยนี่คนนี้กลัว หน้าซีดแล้วเนี่ย
ไม่ได้พกหงทอง
หน้าซีดแล้วผิวเป็นไง
พี่อูสบายมาก
ดูแลเล็กดีสบายดี
หมอเป็นไง โอเคไหมแม่มันเป็นไงเอ้
สนุกมากเลย
พี่บีหิวไหมคะ
ย หมอ
ไปเปิดโรงแรมได้ไหม
ได้สองคนนี้ไม่ก็
มานั่งลูกนั่ง
นั่งลงอันนี้ไม่แตะแล้ว
อันนั้นอ่ะ
เล็กจอล่ะรอจอ
อันนี้มี
บ๊ายบาย
อันนู้นมัน โอ้ไม่ได้
อยากสลับที่แบบว่าเหมือนยังสับแห้ง
กัน
เอาได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาปิดเองลูกเดี๋ยวแป๊บนึงให้ประตูปิดก่อน
เดี๋ยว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 ประตูมันปิดก่อนลูก
มันเป็นโอโต้ลูกเดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้โห
เขาจะนั่งรี
เจ็บ เจ็บเข้าไปในคอเลยอะหมวกอะ
บอกแล้วแต่ว่ามันชื้นจริงแม่
มันชื้น
ชื่นมันเปียกไปหมดมันไม่ใช่ฝนนะมัน
เขย่า
จะป่วยกันเอาเด้อ
ช่วยได้
ไม่ได้ตัวที่เราอยากได้หรอกมันได้เลยของของเรา
แล้วมันจะหยุดทำไมเนี่ย
อยู่ที่ไหนแล้ว
ไม่มันไปอยู่แต่มัน
หยุดคือมันไปชนกับคันนั้นนะ
อ๋อเขามีเลนเกาะไอ้นั่นของเขาอยู่นะ
อืมใช่
มันก็ไม่ถูนี่ให้มั่งเนาะ
ถ่ายเลยถ่ายได้สภาพสิ ถ่ายเลยถ่ายสิ โอ้ยไม่เอาวะ
นั่งที่พี่เล็กจะถ่าย นั่งที่พี่เล็กจะถ่ายให้
ยายอย่าไปดูดิ
ไปยิ้ม
สู้
ใครจะสวยกว่า
สู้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  โอ้ย
เลยจะถึงน้ำแล้ว
ไหนวะตรงนั้นนะแล้วทำไมขามามันเหมือนเร็วอะพี่เล็ก
มันต้องมองตรง
ฮะ
มันลงดอยขามา
อาจจะไม่ใช่ขามา
มันต้องไปอีก มันไม่ใช่อยู่แค่นี้ มันไปฝั่งโน้นอีกแล้ว มันไม่ใช่อยู่นี่จามมันนะไม่ใช่อันนี้
เอาเหรอ
อืมอันนี้ไม่ใช่จาม ไปอีก
ทำไมน้ำมันเป็นเส้นอย่างนั้นนะ
ไปที่สมชายจะเปิดกล้องตรงนี้
พี่อูหันหน้ามาลูก
นู่นนะเห็นไหมนู่นนู่นมันไปเลาะ
โมโมไปนั่งกับพี่อูดิลูก
ทำไมน้ำมันเป็นเส้น
โมครับ
มันไม่ยอม
โม ไม่พิงประตูโม ไม่พิงประตู
เนี่ย
หันหน้ามาโม โมครับอ่ะ
โอ้ไปแล้วดูเป็น
จะดู
อ่ะดูไป
เนี่ยน้ำทำไมมัน
พี่บีดูข้างหลังพี่บีสิครับ
จริงนะ
พี่บีไม่ไหวยายก็ชอบไปยัดเยียดให้ดูนะ
พี่บีจะเป็นลมแล้ว พี่บีหิวข้าวใช่ไหมครับอ๋อพี่บีหิวข้าว
ก็หิวกันที่นะข้าวอะ
พี่บีหิวอ่ะเดี๋ยวดู
หมดแล้วเลือดนักสู้ของพี่บี
เดี๋ยวดูที่แถวนี้มีอะไรกินบ้าง
อันนี้ไปก็สนามบิน ลงมามันก็หายหมอก หายเมฆหายหมอก
สวยจังเลย
แม่บอกเขาข้ามกระเช้ากัน
ข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
สนามบินเดี๋ยวนี้แม่มึงอยู่มาตั้งนานมึงไม่เคยเห็นกระเช้าที่เขาข้ามสะเขาเมื่อก่อนมันเขายังไม่ทำกระเช้าใช่ไหม สมัยก่อน
ก็แจ๋วอย่างนี้แหละ ลงลงลง
ชัดแบบชัดแบบ จบแค่นี้เหรอแม่
ยังครับไปต่อ
ไปดูมาตรงนี้ไง
โน่นไปทางโน้นต่อไงนะ เห็นไหมลูกไปทางโน้นต่อ
อ๋อตอนแรกเราขึ้นมาครั้งแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ทางนี้ที่น้อยบอกถึงแล้วโอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ๋อถ่ายตรงนี้
และพอไปต่อ คุ้มมากรถระทึกเกิน เราอยากได้ไหม ไม่อยากได้อะ ไม่อยากได้ด้วย ยืม เราจะยืมตอนไหนก็ได้ อร่อยจังเลย อร่อยมากๆเนี่ยพี่รู้แล้วมันอธิบายเป็นไง มันคือโมเดลอะ
ไปเตรียมตัวพร้อมหนึ่ง
น้องกำลังจะขน
สอง สาม ปี
ก็พอไหมนะแบตเตอรี่อะ
speed
กลับไปนอนพักแล้วเสร็จแล้วก็
ยังไม่ speed ตอนนี้แหละ speed เลย
ไอ้นี่ ไป อะไรนะ
push
ไปชาร์จแบตให้เต็ม
น้องตอนนี้กำลังขนแอปเปิ้ลไปที่บ้านน้องแล้วน้อง
แต่เวลามันขึ้นอย่างเงี้ยมันเสียว
เฮ้ย stage 2A แล้ว ข้างหน้าคือ stage 1แล้วกลับมาเดิม
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใจมันไม่วิ่งไงมันขึ้นสูง
แสดงว่าแก่พี่เล็กไม่รู้สึกอะไรเลย ช่างกล้าบอกว่าตัวเองไม่แก่ ครึ่งราคานะยายยังไม่แก่อีก
น้อยยังเต็มราคาอยู่นะน้อยแต่หากที่ไม่แก่ใช่ไหม ยายอ้อยไม่แก่เลยยายอ้อยเก็บเต็มเต็ม
สองแสบนี่สนุกใหญ่เลย
ยังได้อยู่สองแสบยังได้อยู่
สองแสบ
กินเราไปไหว้พระแล้วก็เข้าที่พักละ
ใคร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 นอนนอนใครใครเที่ยวเที่ยว
ไปเข้า
ตอนเย็นนี้
ใช่พักให้นั่นก่อนแล้วตอนเย็นเราก็ออกสักประมาณสัก 5 โมงก็ได้มั้งเราไม่ได้ซื้อจนหมดตลาด
ขนแบบขยันขันแข็ง
เดี๋ยวไปดูกางเกงด้วย
แอบกินนิดนึง
ไอ้อะไรนะของไอ้ บาลาโน่อะไร
ว้าว อันสุดท้ายแล้วอันที่หนึ่งแล้วกลับละ
ต่อไปก็สูง
วันนี้ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
แล้ว
ไปอีกรอบดีกว่าจะไม่สะใจ
ไปอีกรอบไหมลูก พี่โอไปอีกรอบไหมลูก
นานมาก
นาน
ได้เลยอยากแกะน้องอ่ะ
อ๋ออยากเข้าที่พักแล้ว
อยากแกะน้อง นี่มันเขาวงกตนี่นะ
อ้าวเตรียมของค่ะ
มันคือเขาวงกตนะมอง มาแล้ว
เอาถุงให้ไหมจ๊ะ
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้นั่นนะอย่าลืมดึงบินนะดึงตังค์อะตังค์เท่าไหร่นะพี่เล็ก
400กว่า
เดี๋ยวรอเขาเปิดแล้วก็เดี๋ยวก้าวนะลูก
บินอยู่ในนี้
รอแป๊บนึงยังไม่ถึงเลยครับ นี่มันก็ถึงนี่แล้วปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปิด
หนึ่งหนึ่งครึ่ง
เปิดแล้วไป พี่โอทางนี้ลูก ไปไป
You're going.